คือช่วงเหตุการณ์เอ้ยสถานการณ์แบบนี้ก็ควรควรกินอาหารสุกนะคะ อร่อยเหมือนเดิมฝีมือพี่สี ก็หนึ่งวันของโมนะคะ ช่วงกลางวันก็เป็นแบบนี้แหละโมก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็คือทำงานบ้านเนาะแล้วก็มันมันช่วย relax ช่วยแบบผ่อนคลายช่วยอะไรอย่างนี้จริงๆนะก็อยากให้ทุกคนแบบใช้ช่วงเวลาว่างอันนี้ถือว่าให้เป็นประโยชน์แล้วกันว่าแบบเฮ้ยได้ทำอะไรได้หยุดพักได้ทำอะไรที่เราชอบได้ทำอะไรที่มันมีประโยชน์กับตัวเองอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้ทุกคนน้อยมากนะยังไงก็รักษาสุขภาพ take care นะคะบ๊ายบาย
อายุเท่าไหร่ให้เข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าโมมนชนกวิกิพีเดียค่ะ แมคโครมี ก็ไม่อยากออกไง ฟู้ดแลนด์เหรอ พี่นนท์ ไม่อยากออกอ่ะ นี่โมก็สั่งของแบบ Delivery หมดเลยนะ แบบพวกของสดอะไรเงี้ย ไลน์แมนให้ไปซื้อพวงมาลัยได้เหรอ ไอคนเนี้ย call me name เนี่ยไม่ใช่นะ ต้อง call my name นะ ตั้งสติใหม่ คอนเทนต์วันนี้นะคะ คุยกับทุกคนแก้เบื่อ เพราะต้องไปทำอะไรที่ไม่อยากทำค่ะ มันต้องใช้เวลาทำใจมากๆเลยค่ะ ถวายได้ครับ จุดธูปสามดอก ถวายอะไร อาหารเหรอ มาสก์หน้า แบบล้างออกของพี่โมของอะไรคะ ไปดูในคอมเมนต์นะคะ มีคนมาตอบเยอะแล้วค่ะ แจกแฟนคลับหน่อย แจกอะไร แจกอะไรยังเอาตัวไม่รอดเลยเนี่ย ทุกวันเนี้ย อะไรที่ไม่อยากทำ เช่นล้างจาน แต่มันมีอีกอื่นๆอีกมากมายประมาณร้อยอย่างอะค่ะวันนี้ ออกไปเดินเล่นบ้าง เดินที่ไหนอะ ทางเดินเหรอ หรืออะไร สวน เช่นล้างจานค่ะ แกะของ ทำความสะอาดโซฟาอะไรเงี้ย อะไรที่ไม่อยากทำ ทิ้งขยะ อยากได้สั่งซื้อสิคะ พวงมาลัยใช่ไหมคะ สั่งที่ไหนคะ แนะนำหน่อยค่ะ พวงมาลัยไหว้พระอะค่ะ ขนมไงคืออะไร คนที่ทำจุดเนี่ยทำทำไมอะ หึ คนไทยติดเชื้อเท่าไหร่แล้วครับ ใครรู้มาบอกเขาหน่อยค่ะ คุณคนเนี้ย นี่ดูไม่น่ารักเลย ใช่ ชุดหรือปากแดงกว่ากัน ก็ลองเทียบสีดู เล่นหนังหยุดไหมครับ หนังคือสิ่งที่ฉายในโรงภาพยนตร์ ละครคือสิ่งที่ฉายในทีวีนะคะ